ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Series Fans ค่ะ ขอเชิญทีมเมียหูอี้เทียนมารวมกันตรงนี้ เพราะแอดมีผลงานเรื่องล่าสุดของเขามาแนะนำค่ะ เรื่องนี้เลย พิชิตรักนักแม่นปืน Hello The Sharpshooter ฉายในปี 2022 ซีรีส์มี 40 ตอนตอนละ 40 นาที เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้นักกีฬา นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มหูอี้เทียน เรื่องนี้คาแรคเตอร์มาดนิ่ง เย็นชา ฉลาด เหมือนเรื่องนายเย็นชากับยัยปลาหมึกค่ะ แถมเป็นแนวสานฝันนักกีฬาเหมือนกันด้วย ประกบคู่กับนางเอกซิงเฟยสาวน้อยตัวเล็กแสดงกับใครก็น่ารักไปหมด สามารถรับชมได้ทาง WeTV มีซับไทยค่ะ เป็นเรื่องราวของถังซิน รับบทโดยซิงเฟย สาวนักข่าวแผนกไลฟ์สดด้านการแข่งขันกีฬา เธอทุ่มเททำงานอย่างหนักเพื่อจะได้เลื่อนขั้นเป็นพนักงานเต็มตัว เธอได้รับมอบหมายให้ไปไลฟ์สดการแข่งขันกีฬายิงปืนสั้น ซึ่งนั่นทำให้เธอได้พบกับเสิ่นชิงหยวน รับบทโดยหูอี้เทียน กัปตันหนุ่มทีมยิงปืนสั้น เขาเป็นคนมีความมุ่งมั่นในกีฬายิงปืนเป็นอย่างมาก ซึ่งแท้จริงแล้วทั้งคู่เป็นรักแรกสมัยเรียนม.ปลาย แต่ทว่าจู่ๆชิงหยวนก็หายไปจากชีวิตเธอไปซะเฉยๆ โดยไม่บอกลาสักคำ ทุกวันนี้เธอก็ยังคิดถึงเขาอยู่ นางเอกอยากจะถามเหตุผลของการหายหน้าไปโดยไม่ล่ำลา แต่เธอพบว่าพระเอกจดจำเรื่องราวในอดีตไม่ได้ แถมเขายังมีท่าทีเย็นชาใส่เธออีกต่างหาก แต่นางเอกก็ไม่อยากทำให้พระเอกเสียสมาธิในการแข่งขัน เพราะนี่คือความฝันของเขาค่ะ ถังซินเลยพยายามรักษาระยะห่างเอาไว้ ส่วนทางฝั่งชิงหยวนก็เริ่มหวั่นไหวกับการมีอยู่ของถังซิน มันรบกวนจิตใจเขา เขาจึงตัดสินใจหาวิธีใกล้ชิดเธอ เพื่อหาคำตอบให้ตัวเองว่าเหตุใดจึงรู้สึกเช่นนี้ ซีรีส์จะทำให้เรารู้ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับชิงหยวน เหตุใดเขาจึงหายตัวไปและจำนางเอกไม่ได้ เราต้องไปตามลุ้นกันค่ะว่าชิงหยวนจะจำความรักที่หล่นหายไปได้ไหม และความรักของพระนางจะลงเอยอย่างไรต้องไปดูกันค่ะ ต้องบอกว่าเคมีของสองคนเนี้ยลงตัวมากๆ ยิ่งเวลาเขาสองคนมาอยู่ด้วยกันมันดีต่อใจมากจริงๆ พระเอกหล่อและเท่มาก ยิ่งเวลายิงปืนโหยนี่ยิ่งมาที่ใจแอดเลยค่ะ นางเอกก็น่ารักปุกปิกมากค่ะ โทนภาพสวยสีสันสดใส ซีรีส์นี้ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับกีฬายิงปืนได้ดีทีเดียว เผลอๆอาจสร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนก็เป็นได้ เพราะการทำตามความฝันของนักกีฬามันยิ่งใหญ่ไม่แพ้สิ่งอื่นใดเลย เชียร์เลยนะคะเรื่องนี้ หากใครชอบพล็อตแนวนี้ก็ไปติดตามดูนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mama Series Fans ค่ะ